ลื่นมากเลย ครับผม
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราทะโลโทดา Channel อยู่ในช่วง
กินแหลกแดกยั่วครับท่านผู้ชม มัมมัมมัม
วันนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้จักและก็รู้จักนะคะ นี่คือลอนตาลนั่นเองค่ะ อ่ะ พี่ทิวเอาลูกมาให้เขาดูว่ามันเป็นแบบไหน ลูกตาลนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบแก่หน่อยนะท่านผู้ชม
อันนี้เป็นลูกตาลนะคะ ที่อยู่บนต้นนะคะ
ครับ
มันจะเป็นทลายอะค่ะ เขาก็จะเฉาะลงมาค่ะ แล้วก็เขาก็จะแงะหนึ่งลูกก็จะได้ประมาณ2 ถึง 3 ลอนนะคะ แล้วแต่ลูกอาจจะได้4 ลอนก็เป็นได้เนาะพี่ฝ้ายกับพี่ทิวจะให้ดูการปอกนะคะ พี่ฝ้ายกับพี่ทิวถ่ายมานะ
ไปดูกันเลย
บาย โอ้กว่าจะได้เนาะ
เออไม่ใช่ง่ายๆเลยหนู
ไม่ใช่ง่ายๆเลย
ต้องชอบเป็นด้วย
โอ้โห ขนาดเฉาะเป็นยังไม่ลายแตก
อ๋อต้องไม่ให้แตกเหรอคะ
ไม่ให้แตก นัดกว่าจะได้นะ
อ่ะอันเนี้ยหนึ่งถุง หนึ่งถุงราคาเท่าไหร่คะ60 บาท
60 บาท
เพราะว่ากว่าจะได้นะคะ มันยากแล้วก็ลำบากมาก
หมดนี่2ถุง
หมดนี่2 ถุง มาเราจะเริ่
ปอกมีแบบปอกเปลือกแล้วก็ไม่ปอกเปลือกนะ
มกินกันเลย
แบบยั่วๆเอ้ยเดี๋ยว
ยั่วยั่ว อะ
นี่คือ
อ๋อ
น้ำตาลสดนะครับจากเกยชัยที่เราซื้อมาแถวบ้านนะ
น้ำตาล อ่ะเทเลยเทใส่แก้วเลยเนาะ
สดมากสดมาก ขออนุญาตใช้ปาก
เทเลย
ตาลสดก็จะออกรสชาติยังไงเรามาชิมกัน
ขอชิมบ้างนะ
เอาเลย
คือชื่นใจมากเลยทุกคน ถ้าอากาศร้อนๆนะ กินชื่นใจเลยทีเดียว
หอม
มา เราจะเริ่มกินลอนตาลไปด้วยเลย อ่อน อ่อนนุ่ม ไม่เหมือนลูกจากนะคะ อันนี้มันจะนุ่มๆ แล้วก็ ละมุนอะละมุนอะ ลอนตาลนี้ก็สามารถไปทำขนมได้นะคะ ขนมหวานก็คือลอนตาลเชื่อมนั่นเอง นี่เราขึ้นรูปให้ดู อร่อยนะคะ แล้วก็แพงด้วย เพราะว่ากว่าเขาจะแงะออกมาเป็นลูกๆอย่างเงี้ย มันยากมาก
หนึบ
ตาลนี่ก็สามารถเอาไปทำอะไรได้หลายอย่าง
ข้างในมันเหมือนสอดไส้หวานๆอ่ะทุกคนเห็นปะ
มีน้ำเนี่ย
คนข้างในมันจะเป็นน้ำหวานๆอ่ะ
พี่ฝ้ายชอบกินนิ่มๆ บางคนก็ชอบกินแบบว่าแข็งหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็จะปอก แล้วก็เอาไปฝานหั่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 นแล้วก็เอาไปเชื่อมในน้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำแข็งหน่อยก็อร่อยนะคะ
ลอยแก้ว หนึ่งคำไปเลย เหมือนแบบ สอดไส้หวานๆนะ
ขอใช่ กินกับน้ำเนาะ
เข้าเลย
อันนี้เนื้ออยู่ในปากค่ะก็กินน้ำด้วย
ให้ท่านผู้ชมดูด้วยสิกินไม่หมอบข้างล่าง เป็นไง
ละมุน
ละมุนใช่ไหม พอมั่ง
กินพร้อมกับเนื้อก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะลองจุ่มกินเนี่ยมันจะรสชาติไงนะ
บิด
โอ้แต่ลื่นมากเลย
ชิม
ครับผม
ได้อะมันได้อะ
หวานมาก
แล้วก็สามารถเอาไปทำขนมตาลได้เนาะแต่เขาใช้เป็นอะไรนะ
น้ำดีบในแบบข้างหลัง
เป็นข้างหลังเนาะเอาไปยีทำขนมตาล
ใครเคยกินขนมตาลบ้าง
ใครเคยกินลอนตาลบ้าง
คอมเมนต์หน่อยนะเคยไม่เคย
แล้วถ้าเคยใช่เรียกลอนตาลไหมหรือว่าเรียกอะไร เรามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ
เฮ้ยเยี่ยมเนี่ยไม่ปอก
แบบนี้ไม่ปอกเปลือกมันออกมันๆนะพี่ทิวลองกินดิ
เหรอ
<laughs>
หมาบ้าโคตรฝาด
โดนหลอกกันแล้วเปลือกมันฝาดๆนะคะ
แต่กินได้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ แต่เขาให้ปอกเปลือกกินแต่อันนี้คนบ้ากินทั้งเปลือก
มันออกฝาด
นิ่ม
แต่เรากินได้นะ แต่ไม่ขม เราอ่ะ ขอบาย
ขอบาย
เขานิ่มอ่ะอ่อน
อ่อนนิ่ม โอ้ย มีไหม มันลื่น
ทั้งคำเลย
กินเลยมันลื่นถ้ากัดอ่ะมันลื่นร่วง
เต็มปากเต็มคำ
ลอนตาลก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ขอให้สุดท้าย
มาชน ปึ้ง
แข็ง
อร่อยมันมี เหมือนมันมีสอดไส้นะมันมีน้ำข้างในอ่ะอ๋ออร่อยอ่ะ มีน้ำด้วย
น้ำออกหอมหวาน หอมขึ้นจมูกอ่ะ
ก่อนตาลเขาก็จะมี อะไรขายนะน้ำตาลใช่ไหม น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลสด อันนี้น่าน้ำตาลนี้น่าจะไปลองใช่ไหม รู้ว่าเขาหามาอะไรไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไปลองจากต้นเนี่ย
แล้วก็เขาก็เอามาทำน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บก็อร่อยนะคะ แล้วก็ เขาก็จะมีน้ำเนี่ยเนาะ น้ำตาลสดขาย กี่ขวดร้อยนะ4 ขวดร้อยเหรอก็แล้วแต่ร้านนะคะ มีหลายราคาก็แล้วแต่ร้าน ก็จะอยู่ที่เกยชัยเลยค่ะเกยชัยชุมแสง เขาจะเป็นแบบหมู่บ้านที่เขาแบบว่าขายตาลขายอะไรเลยขายน้ำตาลสดเลย เกยชัยค่ะถ้าใครอยากกินก็สามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะคะมีหลายร้านถ้าเจอร้านนี้ต้องจอดเลยค่ะเดี๋ยวเอาร้านนี้ร้านนี้นี่นี่เดี๋ยวเลยไปไม่ได้สักร้านเลยค่ะ <laughs> เราเคยแล้วเนาะ เรื่องมากนะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย โอเคแบบว่ากินเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวมันอืด ขอโทษนะ ขอโทษนะ ขอโทษนะ
ไม่ไปแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ อะไรจะพูดอะไร
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นั่นแหละค่ะ กด subscribe พวกเราเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โลโทดาก